สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ สินค้า ซึ่งเป็นสินค้านวัตกรรมที่เขาเลื่องลือกันมาว่า เป็นสินค้าที่ ช่วยให้สุขภาพร่างกาย แล้วก็ ถ้าไป ที่ไร่ที่นาก็อาจจะปลอดสารเคมี เหมือนที่เราได้ไปชมรายการผม Nattakron Klaewkla หลายๆ รายการนะครับที่ท่านได้ไปชมแบบเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่า เขต อาหารที่ปลอดสารพิษอย่างอาหารชนเผ่าอย่างนี้เป็นต้น แต่วันนี้มา พบกับสินค้านะฮะซึ่งเป็น นวัตกรรมที่เขาเรียกกันว่า เป็นสินค้าที่บอกนะฮะว่าคล้ายๆกับเรานะต้อง ล้างท้อง นะเพื่อกำจัดของเสียออกจากร่างกาย วันนี้ผมมาพบกับผู้ที่เคยใช้นะฮะคุณพี่อะไรนะครับ
เอาชื่อพัทยางามจิตค่ะ
ครับผม
ค่ะ หรือว่าครูกุ้งก็ได้ค่ะ
เป็นอาชีพครูนะฮะ
ค่ะ ค่ะอาชีพครูค่ะ
ก็ครูเคยใช้อย่างไรฮะสินค้าตัวนี้
ค่ะ พอดีว่า อาหารเสริมตัวนี้นะคะไฟโตวี่นะคะ
ครับผม ครับ
เป็นอาหารเสริมที่ช่วยลดน้ำหนักนะคะ
ครับครับ
ก่อนที่ เราจะ อยากมีหุ่นรูปร่างที่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
ไฟโตวี่นี้เป็นอาหารเสริมที่ ลดน้ำหนัก แล้วก็
ครับ
ล้างสารพิษ
ครับ
ที่อยู่ในร่างกายเรานะคะ
ครับครับครับ
ที่อยู่ในลำไส้เรานะคะ
ครับครับ
จากการที่เรากินอาหารหมักหมมอะไรมายาวนานใช่ไหมคะ
มายาวนานครับ
ค่ะ ไฟโตวี่ตัวนี้นะคะ
ครับ
ช่วยได้ดีมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
วิธีทานทานไงฮะ
วิธีทาน ก่อนนอนค่ะ
ครับ
สมมติว่าก่อนนอนครึ่งชั่วโมง
ครับ
นะคะก่อนนอนครึ่งชั่วโมงเราก็ทานตัวนี้นะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ มันจะออก ฤทธิ์ประมาณนะคะ
ครับ
7-8 ชั่วโมงตอนเช้าค่ะตอนเช้ามานี่
ครับ ครับ
จะขับถ่ายโล่งมากค่ะ
ครับครับ
จะโล่งมากค่ะ
ครับ
ค่ะรู้สึกสบายตัว
ครับผม
นะคะ
ถ้าหมดกล่องนี่
ค่ะ
ถือว่าได้ผลเลย
ค่ะถ้าหมดกล่องนี่คือว่า ลำไส้นี่ขาวสะอาดเลยค่ะ
สะอาด ครับผม
ขาวสะอาด
เพราะบางคนล้างไปแล้วอีกกล่องหนึ่งตามด้วยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
หมายถึงทานตลอดเนี่ย
ค่ะไม่จำเป็นต้องติดกันก็ได้แต่ว่าครั้งแรกเราก็ควรจะทั้งกล่องก็ได้
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราเป็นเรื่องของการล้างลำไส้ให้หมดสะอาดไปเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ก่อนที่เราจะไปทานรับประทานอาหารเสริม
ครับ
ตัวอื่น
ครับ
ก่อนที่เราจะทานอาหารเสริมตัวอื่นเราต้อง ทานไฟโตวี่ก่อนค่ะ
ครับผม
เพราะเป็นการล้างลำไส้
ครับครับ
นะคะ ถ้าลำไส้เราสะอาดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราทานอาหารเสริม ชนิดอื่นมันก็จะดูดซึมเข้า
ครับ ครับ
ร่างกายเราได้ดี
ครับผม
นะคะก็จะได้ผลนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อันนี้พอดีว่าชอบไฟโตวี่เพราะว่าต้องการมีหุ่นที่สวย
ครับผม
นะคะลดหน้าท้องด้วย
ครับ
นะคะ ไฟโตวี่แล้วก็ทานคู่กับกาแฟอาราบิก้าค่ะซึ่งมีรสชาติที่อร่อย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะอันนั้นจะโอเคมากเลยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นั้นเราฟัง เกี่ยวกับการล้างท้อง ด้วยผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่กันไปแต่ว่าตอนนี้มาฟังเรื่องราวของ เป็นลักษณะปุ๋ยนะฮะแต่ว่าปุ๋ยนี่ที่ว่าเนี่ยคือเป็นลักษณะเป็นน้ำแต่ว่า เอาไปใส่ในมะนาวของพี่กรณ์นะครับนะสวัสดีครับพี่กรณ์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับพี่กรณ์มีสวนอยู่ที่ไหนสวนมะนาว
อยู่ที่บ้านดอยซอย5ครับ
ครับครับเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนผมทำอาชีพมัคคุเทศก์
มะเขือเทศนะฮะ
ครับผมครับแล้วก็
ไปอยู่ที่ไหนต่างประเทศ
ต่างประเทศบ้างเมืองไทยบ้างครับ
อ๋อแล้วก็ได้ผันชีวิตมาเป็นเกษตรกร
ครับ ครับผม
ครับ อยากเรียนถามพี่ว่าใช้ ทานฟอร์มเนี่ยฮะวิธีใช้ใส่มะนาวใส่ไง
ครับ อ๋อผมใช้ก็อ่านจากข้อมูลนะครับ
ต้นมะนาว ครับ
คือผสมน้ำ ประมาณ20 ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
เดี๋ยวนะ3 ซีซีฮะ3 ซีซีครับผม
ครับ 3 ซีซี
ครับผม
หลังจากนั้นใบเขียวขึ้นมาเลย
ครับคือตอนแรกๆก็ใช้ปุ๋ยเคมีไปเรื่อยๆก่อนมันก็ค่อนข้างจะโตช้า
ครับ
ครับผมแต่พอมาทดลองนี้เพื่อนมาแนะนำให้ใช้ ทานฟอร์ม2ตัวคือ 1.2 เขาบอกเก็บไว้2ขวดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็แนะนำให้ใช้นี่ไปก่อน
ครับ ครับ ครับครับ ตัวนี้เขาต้องรอออกเมล็ดก่อน
ครับ
รอ
ผมก็แนะนำบอกว่า รอให้ออกมาเล่นแล้วก็ใช้อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้แต่มาใช้ตัวนี้ดูก่อน
ออกลูกก่อน ครับผม ครับ ครับ
พอใช้พ่นได้สักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าลองดูถ้าไม่ดีกลับไปก็ไม่ต้องใช้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ผมก็พ่นได้สักอาทิตย์หนึ่งมันก็เริ่มโป่งยอดอ่อนขึ้นมาเยอะขึ้น
ครับ
ตอนนี้ใช้มาเป็นเวลาเกือบเดือนแล้วก็แบบ
ครับ
ยอดอ่อนแตกขึ้นเรื่อยๆครับผม
แต่ขึ้นเรื่อยๆนะ
เปลี่ยนต้นก็สมบูรณ์เขียวขึ้นครับ
ครับตอนนี้ เราไม่ใช้ถุงมือก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องใช้ครับผม
คือเป็นปลอดสารอยู่แล้ว
ครับผมไม่ต้องใส่หน้ากากไอ้คลุมหน้ากากอะไรทั้งไม่ต้องใช้ครับ
อ๋อ หน้ากากอะไรไม่ต้องใส่ ครับผม
ครับ
ครับที่สวนของพี่ใช้ปลูกทั้งหมดกี่ต้นครับ
ผม800ต้นครับ
800 ต้นนะ
ครับผมครับ
ครับอยู่พื้นที่ตรงไหน
พื้นที่ สี่ไร่ครับ
4 ไร่นะฮะ
ครับผมครับ
ครับอยู่แถวแถวห้วยปลากั้ง
กับหลังวัดห้วยปะกั้งครับผม
นะวัดห้วยปลากั้งนะฮะที่มีเจ้าแม่กวนอิม
ครับผมครับ ใช่ครับ
ของท่านพบโชคนะฮะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับ
ครับคุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้เราคงจะได้รับประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นสูตรล้างท้องหรือว่าจะเป็น ปุ๋ยน้ำนะครับนะซึ่งใช้ในภาคการเกษตรหลายท่านที่จะสั่งซื้อนะครับหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างโทรศัพท์เข้ามานะครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla ลำลาคุณผู้ฟังกันก่อนแล้วก็ พบกันใหม่ในช่วงรายการต่อไปนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla อยากจะมาแนะนำสตูดิโอแล้วก็ ห้องบันทึกเสียง หรือว่าท่านจะตัดต่อคาราโอเกะหรือว่าพี่น้อง จะ ทำ เป็นรูปแบบ ของงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานขาวดำ ถ่ายวิดีโอหรือว่าจะให้เสียงพากย์ของทีมงานผม Nattakron Klaewkla หรือว่าท่าน จะเป็นนักร้องแต่อยากจะ ตัดเป็น VCD คาราโอเกะอะไรต่างๆเพื่อไปลงใน YouTube หรือว่า เป็นงานการต่างๆทีมงานของเราครับเป็นทีมงานคุณภาพในการถ่ายทำ แล้วก็รับใช้พ่อแม่พี่น้อง ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0898383353 0898383353 หรือว่าท่านจะไปชมผลงานของผม Nattakron Klaewkla ท่านคลิกไปที่ YouTube Nattakron Klaewkla ได้นะครับ